ทุกคนช่วงเนี้ยอากาศดีมาก แต่ว่าอากาศดีในที่นี้หมายถึงอากาศหนาวเฉยๆ แต่จริงๆ อากาศมันไม่ได้ดีเลย คือฝุ่นมันเยอะมาก
เนี่ยเธอลองดูเลยเป็นไงวิวดีเลยสิสวยมากเลยแต่เธอเห็นฝุ่นไหมเห็นชั้นฝุ่นนั่นไหมน่ากลัวมากเลยทุกคน
แล้วประเด็นคือจะเห็นแบบคนมากมายที่ออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งแบบว่าอากาศมันหนาวดีอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใส่แมสเลย แล้วก็บางคนอาจจะใส่แมสแต่แบบเป็นแมสที่แบบมันไม่กัน PM 2.5 อะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าแบบมันเป็นปัญหาที่ควรแก้ไขระดับประเทศไหมก็คือใช่ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องเริ่มต้นที่แบบตัวเองมันตัวเองอยู่ดีอะเพราะว่าคือมันไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราอยู่แล้ว เออ แล้วทีนี้ก็คือแบบไม่ค่อยเห็นใครใส่แมสเลยทั้งที่มันแบบฝุ่นเยอะมากเนี่ย แล้วก็คืออยากเตือนทุกคนเฉยๆว่าช่วงเนี้ยถึงอากาศมันจะหนาวอะแต่ว่า อากาศมันจะหนาวแล้วแบบน่าไปใช้ชีวิตข้างนอกก็เหอะ แต่ว่าก็อย่าลืมใส่แมสที่มันกัน PM 2.5 นะทุกคนสำคัญมาก เพราะมันอันตรายต่อสุขภาพ